อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญจุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี
หลวงและกิจกรรมเดินเลือดจากเป็นประวัติศาสตร์ สองจุดห้าเตรียมนะครับ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่ แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ คว้าดวงดาวที่อยู่บนนั้น ไม่มีทางมือฉันสั่นไป ข้ามกำแพงที่กั้นเอาไว้ ไม่มีทางขาฉันสั่นไป แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
ยังเหนื่อย
อากาศอย่างนี้นะเพื่อนนะ
เมื่อไรจะถึง แปดกิโลแล้ว อันนี้ถ่ายกันไป
เธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
เอามาเลยบ้าง
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม
ฮู้จะถึงแล้ว
สำเร็จสำเร็จ
เส้นชัยอยู่ข้างหน้า
ภารกิจสำเร็จ
โอ้
เอาละครับจักรยาน ล้อเดียว ปั่นได้ยังไงครับมาแล้วครับปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ สุดยอดมากนะครับสุดยอดมากโอ้โหยอด มหัศจรรย์ มาถึงแรงยังมีก็ปั่นอ้อมโชว์หน้าเวทีเลย ดูสิน่ะเอามือกุมอะไรไม่รู้แล้วก็ปั่นมาเฉย สุดยอดครับอ่ะแม่แม่ป้าป้า ตบมือหน่อยเอาสปอนเซอร์ โอ้โห สุดยอดสุดยอดรับไว้เป็นลูกเขยเลย
เห็นไหมครับ
โอ้โห จุ๊บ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 สุดยอดมากเลยครับ
ข้าวมีนะคะ
ถ้ามีนะครับ